ได้หรือถามค่ะ
ค่ะโอเค
พร้อมไหมคะ
ค่ะ
ไปจอ
โอเค5 4 3 2 อ่ะพี่เอค่ะหลังจากที่แบบว่าเป็นจุดกระจาย
ค่ะ ค่ะ
ของไปช่วยพี่น้องภาคใต้ค่ะตอนนี้ของแบบถึงเรียบร้อยอะไรยังไงคะ
ค่ะ ถึงเรียบร้อยแล้วค่ะก็เหมือนที่บอกทุกคนว่าพี่เอก็เป็นคนใต้คนหนึ่งเวลาเกิดอะไรปัญหาอะไรที่ภาคใต้ที่พี่เอมองเห็นได้พี่เอจะรีบทันทีอย่างเนี้ยค่ะของพี่เอคือพอดีมีเพื่อนสนิทเป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์อยู่ที่มหาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยค่ะเราก็เลยได้โทรคุยกับเพื่อนเพื่อนก็เลยบอกว่าแบบหนักหน่วงมากครั้งนี้อย่างเนี้ยค่ะก็เลยแบบว่าเป็นจุดสตาร์ทอัพในวันในสำหรับรถของพี่เออะค่ะพี่เอก็เช่ารถไปเหมารถไปอย่างเนี้ยค่ะแล้วก็บอกว่าทุกคนคนไหนอยากฝากไปก็เอามาด้วยอย่างเนี้ยพี่อ้ำอะไรก็ฝากกันมาเยอะเลยอย่างเนี้ยค่ะก็เลยเอาไปได้แบบว่า รถใหญ่ๆเลยค่ะตอนนี้ก็ถึงเรียบร้อยแล้วอย่างเนี้ยค่ะ
อย่างตัวพี่เอมีญาติหรือว่าคนรู้จักที่ได้รับผลกระทบหนักๆที่หาดใหญ่ไหมฮะ
ก็มีก็ที่บอกว่ามีทั้งเพื่อนจากโรงเรียนเบญจมาดาชูทิศอะค่ะที่ไปเป็นนางพยาบาลหรือว่าไปเป็นคุณหมอที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เนี่ยค่ะก็เลยโทรถามสารทุกข์สุขดิบตลอดเลยก็เลยมีโอกาสได้รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรบ้างแล้วก็ส่งน้องแมนไปด้วยอะค่ะน้องแมนเตี๋ยวกระเทยอย่างเนี้ยค่ะส่งไปให้แจกตัวน้องแมนเองก็ทำเตี๋ยวกระเทยด้วยแล้วก็ส่งให้เอาของไปแจกแล้วของพี่เออะค่ะเวลาไปถึงที่จุดศูนย์กลางอะค่ะเราจะรู้ว่าเราต้องเอาไปแจกตรงจุดไหนว่ากระจายไปจุดไหนเพราะว่าคุณหมอเป็นคนบอกเลยว่าเราสมควรไปที่จุดไหนดีอย่างเนี้ยค่ะก็ของก็เลยกระจายได้ทั่วถึงค่ะพี่ตีขาอะไรประมาณนั้นนะคะนะคะ
ที่เหลือก็ยังคงต้องอีก
พี่เอว่าที่ได้คุยกับน้องแมนเขาบอกว่าแบบว่าหลังนี้จากนี้ค่ะก็ต้องอีกเยอะเพราะว่าพี่เอก็เคยโดนบ้านน้ำท่วมแล้วก็เวลาโคลนมันมาด้วยอะค่ะแต่ที่หาดใหญ่ได้ข่าวว่าโคลนอาจจะไม่เยอะเหมือนตอนที่บ้านพี่เอที่อยู่ติดกับภูเขาตอนที่บ้านอยู่ติดกับภูเขาเวลาโคลนมานี่โอ้โหแบบว่าต้องใช้รถแบบว่าแมคโครแล้วก็เหนื่อยมากอะค่ะกว่าจะขุดโคลนออกจากที่มันอยู่กองอยู่ในบ้านได้เลยเข้าใจเขาเพราะว่าเราเคยโดนมาก่อนอย่างเนี้ยค่ะก็เลยแบบว่าเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวหาดใหญ่นะคะแล้วก็ชาวใต้ทุกๆคนที่เจอ เขาเรียกอุทกภัยครั้งนี้แต่พี่เอว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ คงดีขึ้นอย่างเนี้ยค่ะ
อย่างพอน้ำท่วมหนักขนาดนี้ปีหน้าต่อไปพี่เอต้องระมัดระวังที่บ้านยังไงบ้าง เพราะว่าภาคใต้ก็ท่วมค่อนข้างทุกปีแล้วหนักขึ้น
ก็บอก ค่ะ พี่เอว่าเกือบทั้งโลกอะค่ะเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปอย่างเนี้ยค่ะก็ทุกคนต้องเตรียมตัวแล้วก็ต้องคอยติดตามแบบว่าเขาเรียกว่าดูเขา ใช่สถานการณ์ในแต่ละเดือนแต่ละวันเหมือนวันนี้ว่าฝนตกไหมเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็ต้องเชื่อกรมอุตุด้วยอย่างเนี้ยค่ะเราต้องไม่ประมาทเพราะว่าโลกมันไม่เหมือนเดิมแล้วเมื่อก่อนน้ำท่วมแป๊บเดียวมามันก็ลงอ่าวไทยหรือว่าลงอันดามันแต่เดี๋ยวนี้น้ำทะเลก็หนุนขึ้นอย่างเนี้ยค่ะการลงอ่าวไทยหรือลงอันดามันก็ยากขึ้นอย่างเนี้ยค่ะเลยกลายเป็นท่วมแล้วก็นองแล้วก็เกิดการสูญเสียเกิดเฝ้าระวังอยู่ตลอดอย่างเนี้ยค่ะนะคะ ค่ะ
ไอ้เรื่องหนึงฝากพี่เอฝากซีรีส์หน่อยเห็นบอกว่าปีหน้าก็จะทำอีก
ใช่ค่ะพี่เอฝากด้วยนะคะซีรีส์รักสาบสูญคือตอนนี้อะค่ะต่างประเทศดูเยอะมากเลยคือดูเยอะจริงๆไอ้เนี้ยค่ะทั้งประเทศอินเดียหรือว่าอินโดหรือทุกประเทศไอ้เนี้ยค่ะก็เลยอยากให้คนไทยนะคะเข้าไปดูใน
จะทำยูริด้วย
YouTube นะคะ AYU ไอ้เนี้ยค่ะแล้วถ้ามีแพลตฟอร์มอื่นๆเดี๋ยวพี่เอจะบอกไอ้เนี้ยนะคะว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนแต่สำหรับโปรเจกต์ต่อไปเดี๋ยวรอติดตามนะคะเดี๋ยวพี่เอจะประกาศให้ทุกคนอยู่เรื่อยๆแต่ก็ฝากอูองศาก่อนนะคะตอนนี้ไอเดียค่ะเพราะลงทุนไปเยอะมากค่ะค่า CG รอบหลังสุดก็มาหนักหน่วงอยู่เหมือนกันค่ะนะคะเลยต้องขยันทำตลาดขยันขายพะโล้นะคะฝากครัวบ้านเอด้วยนะคะตอนนี้มีเมนูใหม่นะคะไตปลานะคะทั้งครัวบ้านเอบรรทัดทองและครัวบ้านเอที่อยู่ในงานอ้ำอ้ำแฟร์นะคะฝากทุกอย่างเลยค่ะ
ไม่ท้อนะครับไม่ท้อ
ไม่ท้อค่ะเพราะว่าพี่เอมีความสุขในการที่เห็นนักแสดงรุ่นใหญ่อะค่ะได้มาแสดงให้เราได้ดูอย่างเนี้ยค่ะเพราะละครพี่เอสังเกตไหมคะเราจะไม่ใช้แบบว่าจะไม่ใช้เราจะใช้นักแสดงที่มีฝีมือมาเล่นด้วยทุกเรื่องเลยเพราะฉะนั้นเลยอยากให้ทุกคนแบบว่าช่วยกันติดตามด้วยนะคะ
วางแผนพาน้องๆไป พบปะแฟนๆอินเตอร์บ้างไหมคะ
อ๋อตอนนี้มีค่ะตอนนี้มีประกาศตอนนี้ที่ติดต่อมาที่ต่างประเทศหลายประเทศแล้วค่ะพี่เซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้วไอ้เนี้ยค่ะเดี๋ยวพี่จะประกาศในเพจว่ามีที่ไหนบ้างไอ้เนี้ยค่ะเดี๋ยวเซ็นสัญญาไปหลายๆที่แล้วอะค่ะนะคะ
โอ้ เป็น feel งาน fan meeting อะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ค่ะพรีเวดดิ้งด้วยแล้วก็มีงานต่างๆด้วยอย่างเนี้ยค่ะนะคะติดต่อมาอย่างเนี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือละครพี่เอก็เหมือนกับเมื่อก่อน portfolio ของเด็กในสังกัดอ่ะเราต้องถ่ายภาพนิ่งใช่ไหมคะแล้วเอาไปส่งให้ช่องแต่สำหรับพี่เอว่าผู้จัดการดาราสมัยนี้ portfolio อ่ะก็คือเราต้องทำซีรีส์ให้เขาเล่นเลย
เออ
แล้วก็คนอื่นเห็นเวลาคนอื่นเห็นคนอื่นก็มาช้อปปิ้งเด็กเราเองนี่แหละค่ะเป็น portfolio ในพศนี้อย่างเนี้ยค่ะนะคะมันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนเวลาเราจะเอาน้องไปเข้าวงการใช่ไหมคะถ่ายรูปปุ๊บแล้วก็เอารูปไปล้างแล้วก็เสร็จปุ๊บก็เอาไป present ที่ช่องแต่เดี๋ยวนี้ต้องทำซีรีส์ให้เขาหนึ่งเรื่องเลย
เออ
แล้วเดี๋ยวช่องก็จะเห็นในซีรีส์แล้วเดี๋ยวช่องก็ติดต่อมาเองการลงทุนก็เยอะขึ้นจากลงทุนแค่5 บาท10 บาทหรือ500พันก็กลายเป็นลงทุน20 ล้านแทนเนี่ยเดี๋ยวค่ะ 30 ล้านเนี่ยค่ะ
โอ้
ก็คือเหมือนเราต้องปูภาพปูทางมาให้เขาก่อนใช่ไหมคะ
ถูกต้องเราสร้างความดังให้เขาก่อนนะคะสร้างความดังจากตัวผู้จัดการก่อนแล้วก็ช่องเห็นแล้วช่องก็จะกรีฟอันนี้ไปซื้อไปอย่างเงี้ย
วิธีนี้มันยากกว่า
พี่เอ
โอ้ยยากกว่าเยอะแล้วลงทุนเยอะมากคือแบบว่าเหมือนกับถ้าเราเป็นมาจากเอศุภชัยสมัยเมื่อก่อนเรียนจบม.รังสิตอ่ะจะทำแบบนี้เอาเงินมาจากไหนอย่างเนี้ยค่ะอันนี้พี่เอต้องแบบว่าทำธุรกิจโน้นธุรกิจนี้แล้วหาเงินมาเพื่อจะลงทุนกับธุรกิจนี้อย่างเนี้ยซึ่งบางทีก็ได้บ้างเสียบ้างก็ไม่แน่ไม่นอนเลยอ่ะเหมือนที่พี่เอลงทุนไปอ่ะยังไม่ได้คืนเลยแบบมาให้คุ้มกับที่ลงทุนไปเลยแต่เราก็สู้ต่อเราก็ต้องมีธุรกิจอื่นเสริมอย่างเช่นครัวบ้านเอหรือว่าธุรกิจหลายๆอย่างไอเดียที่พี่เอทำไอเดียค่ะนะคะ
ปกติ
เพราะหลายคนมองว่าเอาเงินจากตลาดนัดไปสร้างซีรีส์
ขายพะโล้ด้วยค่ะพี่ตีขาตลาดนัดอย่างเดียวไม่พอร้านNice
เอาใช่เราด้วย
to Meet You ด้วยนะคะเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะหรือแฮปปี้พิกแจ้งวัฒนะไอเดียค่ะต้องทำหลายๆอย่างไอเดียค่ะมันถึงจะรวมเงินเป็นก้อนแล้วก็ได้เอาไปจ้างน้องๆทีมงานร่วมกับมาทำซีรีส์ทำให้วงการบันเทิงอ่ะมันไม่หายไปอย่างนั้นอ่ะเราก็คิดถึงทีวีเราไม่อยากให้เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักทีวีอะค่ะเราอยากให้ทีวีมันกลับมาพี่ๆนักข่าวก็จะได้มีกันมาเจอกันบ้างอย่างนั้นเราไม่ได้เจอกันเลยอย่างนี้ค่ะนั่นเลยค่ะคือจุดประสงค์หลัก
เออ อย่างการลงทุนเราลงทุนคนเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลงทุนคนเดียวแต่โชคดีครั้งนี้พี่ได้สปอนเซอร์มาจากไลน์แมนนมตรามะลิแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นมาบ้างด้วยอย่างเนี้ยค่ะที่ใจดีมาให้อย่างเนี้ยค่ะแล้วก็ที่เหลือก็เป็นส่วนเงินของพี่เอหมดเลยอย่างเนี้ยค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตครับ